เราจะมาดูดวงความรักประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ทำคำทำนายไม่ตรงกับท่านใดก็อย่าไปนอยนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ มันคำทำนายวันต่อวันนะคะ มันก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะคะ ปล่อยผ่านไปนะคะ มีปัญหาคับข้องใจนะคะ อย่าไปเก็บไว้คนเดียวนะคะ เอ่อ ระบายให้แม่ขุนทองฟังนะคะ แม่ขุนทองก็ เอ่อ จะเช็คไพ่ให้นะคะ คนละข้อนะคะ มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้นะคะ อย่าไปคิดมากนะคะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่สองดาบนะคะ ก็ถือว่าคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องงอนกันนะคะ ทะเลาะกันนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกันในช่วงนี้นะคะ อาจจะเขากำลังบ้างาน กำลังทำงานอะไรของเขานะคะ คุณก็ต้องใช้ความเข้าใจนะคะ เอ่อ ช่วงนี้นะคะ ผ่านช่วงนี้ไป เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองนะคะ อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ เอ่อ ทำใจให้มันสบายนะคะ ต้องเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ตอนนี้ถ้าเผื่อมีอะไรที่ทำได้ก็โกยไว้ก่อนนะคะ เพราะ เอ่อ ทุกๆคนกำลังลำบากนะคะ ทั้งโลกนะคะ ไม่ใช่แค่บ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจกันนะคะ มีอะไรก็ค่อยคุยกัน อย่าไปใส่อารมณ์นะคะ เอาแต่ใจตัวเองอย่างนี้นะคะ เอ่อ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ อาจจะพบรักกับคนที่ เอ่อ เข้ามาคบหาเรานะคะ หลายๆคนนะคะ อาจจะมีใครเข้ามาหลายคนทำให้เราต้องเลือกนะคะ ตอนนี้ยังไม่ต้องเลือกใครนะคะ เอ่อ คบทุกคนเป็นเพื่อนหมดนะคะ เพื่อที่จะดูนิสัยใจคอนะคะ ต้องใช้เวลาในการศึกษาคนนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่ง เอ่อ อย่าเพิ่งใจด่วนนะคะ เอ่อ อย่าเพิ่ง เอ่อ ตัดสินใจนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ คบไปเรื่อยๆนะคะ ใช่ก็คือใช่ ไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านไป ก็เป็นเพื่อนกันไปอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่เลเวอร์นะคะ เป็นไพ่ที่ เอ่อ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ รักสามเศร้าของเราสามคนนะคะ คบกันอยู่ดีๆนะคะ ก็ เอ่อ เขาก็ดันไปมีใครนะคะ ในชีวิตเราเราก็เหมือนเจ็บปวดตลอดเวลานะคะ เพราะเขาก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ทุกๆคนบอกให้คุณเลิกนะคะ คุณก็เลิกไม่ได้ เพราะคุณรักเขาอย่างนี้นะคะ คุณก็ต้องทำใจยอมรับกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะไม่ว่าเขาจะมีใครยังไง เขาก็กลับมาหาคุณทุกทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องร้อนใจไปนะคะ ค่อยๆจัดการกับปัญหานะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาหลายๆอย่าง เพิ่มพูนเข้ามาทำให้คุณต้อง เอ่อ ตัดสินใจหรือ เอ่อ มีการปรึกษาหารือกันอย่างนี้นะคะ เช่นว่าบางทีก็เอ่ออาจจะเกิดภาวะท้องนะคะ โดย เอ่อ ไม่พร้อมอย่างนี้นะคะ คุณก็ต้องเหมือนพูดคุยกัน พูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ของเขาและเรานะคะ หาข้อตกลงกันอย่างนี้นะคะหรือมีเรื่องที่จะต้องเหมือนบางคนทนไม่ไหวแล้วจะแยกกัน บางคนก็อาจจะแต่งงานแต่งการไปแล้วนะคะ แยกเลิกลากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องบอกกล่าวให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้าใจอย่างนี้นะคะ เรามีหลายเรื่องที่ต้องจัดการอย่างนี้นะคะ ที่ไม่ว่าจะการงานหรืออะไรของเรานะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ อย่าไปคิดมากนะคะ เพราะยังไงถ้าคุณจะรอเขาเขากลับมาแน่นอนนะคะ ถ้าคุณจะ เอ่อ หยุดแค่นี้นะคะ ถ้าคุณทำใจได้ก็หยุดก็ดีกว่านะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ก็อาจจะมีคนเข้ามานะคะ ทำให้คุณเคลิบเคลิ้มนะคะ เช็คยังไงก็ไม่เจอว่าเขามีใครนะคะ พอคบคบไปนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ เขาก็คบซ้อนอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแม่ขุนทองอยากให้คุณระแวดระวังไว้นะคะ ไม่ได้คิดลบนะคะ เพียงแต่ว่าแค่เตือนกันนะคะ ถ้าไม่มีอะไรก็คบต่อนะคะ ไม่ได้มีอะไรนะคะ แค่เตือนเตือนไว้นะคะ อย่าไปคิดมากนะคะ ปล่อยผ่านไปนะคะ กับคำเตือนนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่ The Strength นะคะ ผู้หญิงเกาคางสิงโตนะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ ในทุกด้านนะคะ สำหรับความรักคุณอาจจะเป็นคนแข็งนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สั่งการนิดนึงนะคะ ให้ปรับตัวเรานะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ปรับปรุงตัวเองนะคะ อย่าไปออกคำสั่งมากเกินไปทำให้เขาอึดอัดใจนะคะ ทำให้พออึดอัดใจสะสมมากๆนะคะ ไม่ว่าเขาหรือเรานะคะ มันก็จะระเบิดออกมาเป็นการทะเลาะกันหรือการแยกกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆปรับตัวนะคะ คุณเป็นคนจริงจังกับชีวิตนะคะ เป็นคนเป๊ะนะคะ คุณก็ต้องยืดหยุ่นบ้างนะคะ เพราะทุกๆคนก็ไม่ได้เป๊ะเหมือนคุณอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าพยายามทำให้มันเอ่อเกิดภาวะอึดอัดในชีวิตคู่หรือความรักนะคะ คุณเก่งจริงแล้วก็ดีจริงนะคะ แต่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ค่อยๆปรับตัวเองนะคะ เพราะทุนปรับตัวเองได้คุณก็เป็นคนที่เพอร์เฟกต์ที่สุดแล้วนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ เป็นคุณเจอรักที่เจ็บปวดมามากมายทุ่มเทเยอะแยะนะคะ แต่ในที่สุดก็โดนเทนะคะ ในที่สุดก็เลิกลากันไปทุกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็อยู่ตัวของคุณมา ได้นานแล้วนะคะ อยู่ๆก็มีใครเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะ ทักทายมาในการที่แสดงออกว่าเขาปรับตัวแล้ว ทักทายมาอยากจะคบหาคุณเหมือนเดิมนะคะ อยากจะกลับมาเช่นเดิมนะคะ แม่ขุนทองอยากให้คุณ ค่อยๆคิดนะคะ มีสตินะคะ ถ้ารักเขานะคะ ก็ให้โอกาสเป็นเพื่อนก่อนนะคะ แล้วค่อยๆปรับตัวมาเป็นแฟนทีหลังนะคะ หรืออยากตัดใจไปเลยก็ได้นะคะ คุณสามารถที่จะอยู่คนเดียวได้นะคะ โดยไม่มีใครนะคะ เพราะคุณก็มีเพื่อนฝูง มีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่เดวิลนะคะ ก็ถือว่าคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ รักของเราก็คบกันอยู่ดีๆนะคะ ก็เกิดมีบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิตนะคะ แม่ขุนทองคิดว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ คุณอย่าไปคิดอะไรมากนะคะ อย่าไปทะเลาะกันถึงกับเลิกกันนะคะ หรือบางคนทะเลาะกันไปแล้วนะคะ เลิกลากันไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้ใจทำใจให้สบายนิ่งๆนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ ไม่นานเขาก็จะกลับมาหาเรานะคะ ทำใจให้มันสบายนะคะ เอ่อ เดี๋ยวทุกอย่างจะมีทางออกของมันนะคะ ช่วงโควิดก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ทบทวนอะไรหลายๆอย่างก็ได้นะคะ บางครั้งการอยู่คนเดียวก็สบายใจดี ไม่ต้องแชร์ความรู้สึกกับใครนะคะ ไม่ต้องห่วงใยใครมากมายนะคะ มันเป็นภาระทางใจเหมือนกันนะคะ หรือบางทีนะคะ เราก็ได้ คิดทบทวนนะคะว่าสิ่งที่ผ่านมาเราก็มีข้อบกพร่องเหมือนกันนะคะปรับตัวเองนะคะในเวลาที่เขากลับมาแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณก็พบรักกับคนที่คนที่เจ้าชู้นะคะคุณก็รู้ตัวนะคะคุณก็รู้ดีว่าเขาเจ้าชู้นะคะแต่เขาก็เป็นคนที่น่ารักนะคะดูแลคุณนะคะเอาใจนะคะเป็นช่วงโปรโมชั่นแค่นั้นนะคะเพราะต่อไปเดี๋ยวเขาก็กลับไปเจ้าชู้อีกเหมือนเดิมนะคะแล้วเขาก็มีไปเรื่อยๆนะคะไพ่เดวิลเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำใจนะคะคบกับเขาโดยการเป็นเพื่อนดีกว่านะคะอย่าเพิ่งเป็นแฟนนะคะถ้าเป็นแฟนแล้วมันจะเจ็บปวดนะคะค่อยๆดูกันไปแล้วกันนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่ราชินีถือดาบนะคะความรักของคุณนะคะอาจเป็นความรักที่คุณอาจจะต้องเป็นผู้นำนะคะ มีการจัดแจงหรือทำทุกอย่างนะคะ ให้ให้มันดีขึ้นนะคะให้เข้ารูปเข้ารอยอย่างนี้นะคะคนรักของเราอาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องของการจัดการนะคะแต่เขาเก่งในเรื่องทำมาหากินอย่างนี้ก็ได้นะคะคุณก็จะจัดการอาชีพหรือทำอะไรให้เขาอย่างนี้นะคะ ปูทางอะไรให้นะคะคิดนะคะไอเดียอะไรต่างๆนะคะมันก็เกิดภาวะความเหนื่อยความเครียดนะคะอาจจะบางทีอาจจะกลับมาทบทวนตัวเองว่าเอ้ยกูมีแฟนทำไมวะมีแล้วเหนื่อยอะไรอย่างนี้นะคะก็อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะเพราะคนทุกคนก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคนนะคะ ไม่ ไม่จำเป็นที่ต้องว่าใครเป็นผู้นำนะคะให้คิดว่าคบกันแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อกันก็พอนะคะอย่าไปคิดเยอะนะคะเพราะคุณตัวคุณเองนะคะได้ราชินีถือดาบเนี้ย มันไม่มีใครนำคุณได้นะคะเพราะคุณก็เก่งของคุณอยู่แล้วนะคะคบใครคุณก็ต้องเป็นคนที่ดูแลจัดการอะไรอยู่แล้วนะคะอย่าไปคิดเป็นปมด้อยหรืออะไรนะคะปล่อยผ่านไปนะคะเรามีเครื่องเรามีเรื่องให้คิดเยอะแยะนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะก็ถือว่าดูแลตัวเองได้ดีนะคะมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะอยู่เป็นโสดได้สบายๆนะคะอยู่ๆก็จะมีคนเข้ามานะคะ คุณก็มองเป็นเหมือนคนเข้ามานะคะไม่ไม่มีใครที่ถูกใจคุณสักคนนะคะเป็นลักษณะหน่อมแนมทุกคนอย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่คุณตัดสินใจนะคะให้คุณคบเป็นเพื่อนเนี่ยก็ยังดีนะคะเรา มีมิตรแท้นะคะเวลาเราทำธุรกิจหรือการงานอะไรต่างๆนะคะมันก็ได้ไหว้วานอะไรกันได้นะคะอย่าไปคิดเยอะนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่สองไม้เท้านะคะก็ถือว่าคนวันเสาร์นะคะถ้ามีแฟนอยู่แล้วก็ถือว่าคู่ของเรานะคะเกิดจากการที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะแล้วค่อยๆพัฒนามาเป็นแฟนหรือเป็นที่ปรึกษากันมาก่อนนะคะพบกันในเรื่องการงานนะคะคอยปรึกษากันตั้งแต่การงานจนถึงเรื่องส่วนตัวนะคะแล้วค่อยๆพัฒนามาเป็นความรักถึงปัจจุบันนี้นะคะก็ถือว่ามีความมั่นคงนะคะไพ่สองไม้เท้าก็ถือว่าเป็นไพ่คู่แท้ใบหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าราบรื่นดีนะคะแรกๆก็อาจจะขลุกขลักนิดนึงต้องปรับตัวนะคะหรือภาวะปัจจุบันนี้ก็ยังปรับตัวอยู่ต่อเนื่องนะคะก็อย่าไปคิดอะไรมากนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะก็ถือว่าคุณจะได้พบคู่แท้นะคะ เอ่อเจอคู่อุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำดีๆนะคะ ก็ถือว่าเขาดีแล้วก็มีความจริงใจต่อเรานะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ค่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่เจ้าหญิงนะคะ ก็ถือว่าไพ่ Empress หรือไพ่เจ้าหญิงนี้นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่ามีความสุขดีนะคะ กับชีวิตคู่นะคะ จูงมือกันฟันฝ่าอุปสรรคมามากมายนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ บางคนก็อาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานหลังโควิดไปแล้วนะคะ หรือบางคนก็แต่งงานแต่งการกันแล้วนะคะ หรือภาวะช่วงนี้อาจจะตั้งครรภ์อย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์ของครอบครัวนะคะ หรือบางคนรอคอยการตั้งครรภ์นะคะ หรือบางคนก็ตั้งครรภ์ไปแล้วนะคะ รอคอยการคลอดนะคะ ก็ได้จะได้มีพร้อมทั้งพ่อแม่ลูกนะคะ เหมือนครอบครัวสมบูรณ์ ครอบครัวสมบูรณ์แบบนะคะ อย่างนี้นะคะ ครบทั้งพ่อแม่ลูกอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณจะได้พบรักกับคนที่น่ารักนะคะ คนที่จริงใจผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงแนะนำมาให้นะคะ หรือเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ คบกันมาหลายปีนะคะ เป็นเพื่อนฝูงกันนะคะ อยู่ๆก็พัฒนามาเป็นแฟนนะคะ เป็นความรักที่ดีเข้าอกเข้าใจกันนะคะ แล้วยอมรับในทุกอย่างของกันและกันได้นะคะ จริงใจต่อกันอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่เพอร์เฟกต์นะคะ คำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในความรักนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ